ถ้าสินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์มันผิดกฎหมายไม่ดีเราก็ไม่สนับสนุนนะคะเพราะว่าการที่เราใช้ของพวกนี้หรือว่าซื้อมาในปริมาณที่มันเยอะๆแล้วมันส่งผลกับตัวเราคือเราอาจจะมีความผิดโดนจับกุมหรืออาจจะโดนปรับได้แล้วก็สาเหตุหลักๆเลยระยะยาวก็คือระบบเศรษฐกิจความน่าเชื่อถือของประเทศไทยเราค่ะจะน้อยลงซึ่งมันก็ส่งผลกระทบให้เศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็ทำให้การเป็นอยู่ของชาวบ้านไม่ดียังไงก็ขอให้พี่น้องหรือประชาชนนะคะหันมาใช้สินค้าที่ถูกลิขสิทธิ์
จังหวัดสระแก้วเป็นจังหวัดที่ได้ชื่อว่าเมืองชายแดนแห่งความสุข จังหวัดสระแก้วมีพื้นที่เขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านตลอดตะเข็บตามแนวชายแดน ทั้งช่องทางธรรมชาติ จุดผ่อนปรน และด่านชายแดนสากล ประชากรทั้งสองฝั่งจึงใช้เป็นเส้นทางในการไปมาหาสู่กัน และแลกเปลี่ยนสินค้ากันมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จนเกิดเป็นการค้าระหว่างประเทศที่แข็งแกร่งจวบจนถึงปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดผ่านแดนถาวรอรัญญประเทศ ซึ่งเป็นประตูการค้าที่ใหญ่ที่สุดของไทยกับกัมพูชา ซึ่งภายหลังจากการเชื่อมต่อระบบคมนาคมขนส่งในทุกมิติเสร็จสิ้น โดยสมบูรณ์ จะทำให้จังหวัดสระแก้วก้าวสู่การเป็นประตูการค้าที่แข็งแกร่ง แห่งฝั่งตะวันออกของประเทศไทย ด้วยเหตุนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมน จังหวัดสระแก้ว ในฐานะหน่วยงานที่มีบทบาทและหน้าที่ในการวางแผน อำนวยการ ประสานงาน ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
งานด้านความมั่นคงจะทำอย่างไรให้ประชาชนเนี่ยมีความสุขมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เป็นการดำเนินการตามโครงการหรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับประชาชนและผู้นำท้องถิ่น เมื่อเข้าไปดำเนินการแล้วมันจะเกิดความมั่นคง เช่น ในเรื่องของการสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นทั้งอาชีพหลักและอาชีพเสริม ความร่วมมือของประชาชนในพื้นที่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชุมชนนั้นๆ ท้ายที่สุดก็ในเรื่องของความรักในสถาบันของชาตินะครับ
ที่นี่หมู่บ้านเจ็ดหลัง ตำบลโคกปี่ค้อง อำเภอเมืองสระแก้ว ซึ่งในอดีตหมู่บ้านแห่งนี้เคยเป็นพื้นที่สีแดงที่อยู่ภายใต้การควบคุมของผู้ก่อการร้าย ต้นมะม่วงหิมพานต์ในพื้นที่กว่า 500 ไร่เหล่านี้ ส่วนใหญ่เป็นต้นดั้งเดิมที่ถูกปลูกไว้ตั้งแต่สมัยก่อตั้งหมู่บ้าน โดยบรรพบุรุษได้ไปฝึกทสปช.ที่ภาคใต้ และได้นำเอาเมล็ดกลับมาปลูกที่หมู่บ้านเจ็ดหลังแห่งนี้ จึงทำให้ณวันนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์กลายเป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่นของชุมชน และในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แพร่ระบาด ไม่มีตลาดรับซื้อเม็ดมะม่วงหิมพานต์จึงได้คิดนำมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิต จากนั้นจึงร่วมใจกันจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นมา ซึ่งมีชื่อว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปมะม่วงหิมพานต์7หลังพาเพลิน พร้อมทั้งได้เพื่อนคู่คิดที่ดีอย่างกอรมน.จังหวัดสระแก้ว ที่คอยรับฟังปัญหาและให้การสนับสนุน ทั้งอุปกรณ์ตลอดจนแนวคิดเพื่อพัฒนาสินค้าให้มีความหลากหลาย เป็นอีกหนึ่งของสินค้าในชุมชน เพื่อผลิตรวมถึงจำหน่ายสร้างอาชีพ และสร้างรายได้กลับคืนสู่ชุมชน ทั้งยังช่วยอนุรักษ์ต้นมะม่วงหิมพานต์สายพันธุ์ดั้งเดิมได้อย่างยั่งยืน
เขาเรียกว่าการสร้างกลุ่ม ตอนนี้ผู้ใหญ่เนี่ยไม่เอาผลประโยชน์ เอาประโยชน์ในชุมชน และมันจะสร้างความสุขให้กับทุกคน หน่วยงานนะคะที่เข้ามาสนับสนุนเราก็หลายหน่วยงาน กอรมน.ก็เป็นหนึ่งหน่วยงานที่เข้ามา เริ่มต้นก็มา ดูแลเรื่องชุมชนเข้มแข็ง ก็ให้กำลังใจแล้วก็มาถามผู้ใหญ่ว่าต้องการอะไรไหม ผู้ใหญ่ก็บอกว่าเนี่ยก็ทำเม็ดแตกเนี่ยก็จะคิดอยู่เนี่ยทำกายศาสตร์ ก็เลยบอกว่าเอางั้นเดี๋ยวเข้ามาสนับสนุนมาร่วมกับผู้เฒ่าผู้แก่ทำประเพณีศาสตร์ไทย แล้วก็เอาทำสติกเกอร์ให้มีเงินสนับสนุนให้มาซื้อกะทิซื้อข้าวตรงข้าวตอก ซื้อน้ำตาลปี๊บซื้อ อุปกรณ์ที่จะมาร่วมทำกายศาสตร์ แล้วก็สติกเกอร์ เนี่ยกอรมน.ก็เข้ามาสนับสนุน
ปัญหายาเสพติดที่แพร่ระบาดในประเทศไทย ส่วนใหญ่ผลิตจากประเทศเพื่อนบ้าน และมีการลักลอบนำเข้ามาในประเทศไทย ด้วยเหตุนี้ กอรมน.จังหวัดสระแก้ว จึงวางแนวทางในการแก้ไขปัญหายาเสพติดของประเทศ ด้วยหลักยุทธศาสตร์ 5 รั้วป้องกัน เพื่อเป็นเกราะคุ้มกันภัยยาเสพติดในแต่ละระดับ โดยมุ่งตรงไปสู่เป้าหมายการควบคุมผู้เสพ ผู้ค้ายาเสพติด และกลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้มากที่สุด และหนึ่งในการสร้างรั้วป้องกันคือรั้วชายแดน โดยจัดตั้งชุมชนเข้มแข็งเพื่อเอาชนะยาเสพติด โดยการให้ประชาชนในหมู่บ้านตามแนวชายแดน เป็นอาสาสมัครเพื่อเป็นกำลังสำคัญ ทำหน้าที่เฝ้าระวัง ป้องปราบ เฝ้าตรวจ สอดส่องดูแล จัดเวรยามหมู่บ้าน ร่วมกับกำลังปฏิบัติการของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ในการร่วมสกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดน ตอนนี้เวลา 18 นาฬิกา วันนี้บ้านหนองสัง อำเภออรัญญประเทศ ซึ่งเป็นหมู่บ้านราษฎรอาสา กำลังเตรียมความพร้อมเพื่อออกปฏิบัติการตั้งจุดตรวจในการเฝ้าระวัง และสกัดกั้นยาเสพติดที่อาจเข้ามาจากแนวชายแดน ในขณะเดียวกันทุกคนที่เป็นอาสาสมัครล้วนได้รับการฝึกอบรมจากกอรมน.จังหวัดสระแก้วทั้งการฝึกปฏิบัติการตรวจค้นยานพาหนะการฝึกการปฏิบัติการตรวจค้นบุคคลและการลาดตระเวนด้วยเท้าซึ่งภายหลังจากการฝึกอบรมทางชุมชนจะดำเนินการบริหารจัดการจัดเวรยามโดยทางกอรมน.จังหวัดสระแก้วจะทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงคอยสนับสนุนสรรหาแกนนำหมู่บ้านในการจัดตั้งระบบเฝ้าระวังของหมู่บ้านรวมถึงดำเนินการประสานงานร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม หลังจากปีพุทธศักราช 2536 เป็นต้นมา เมื่อประเทศกัมพูชาเปิดประเทศ การค้าขายระหว่างชาวบ้านตามบริเวณชายแดนก็เริ่มคึกคักมากขึ้น จนถึงปัจจุบันการค้าระหว่างประเทศเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีอัตราการซื้อขายอย่างมหาศาล โดยตลาดค้าชายแดนขนาดใหญ่ที่สุดของจังหวัดสระแก้ว ก็คือตลาดโรงเกลือ ซึ่งตั้งอยู่ณจุดผ่านแดนสากลคลองลึก ภายในตลาดจะเต็มไปด้วยสินค้ามากมายหลากหลายชนิด ตลาดโรงเกลือไม่ได้เป็นเพียงตลาดการค้าที่ใหญ่ที่สุดณบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเท่านั้น หากแต่ยังเป็นจุดผ่านสินค้าไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ อย่างประเทศเวียดนาม ด้วยเหตุนี้กอรมน.จังหวัดสระแก้ว จึงดำเนินโครงการพัฒนาเครือข่ายมวลชน เฝ้าระวังการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา โดยจัดอบรมกลุ่มเครือข่ายผู้นำชุมชนในพื้นที่ กลุ่มผู้ประกอบการร้านค้า กลุ่มเครือข่ายอสมกลุ่มเครือข่ายมวลชนอื่นๆ และประชาชนทั่วไปในพื้นที่ เพื่อให้ได้รับความรู้ ความเข้าใจ ผลกระทบ และการตระหนักถึงปัญหาของการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งเป็นผลเสียหายแก่ประเทศชาติ โดยบูรณาการระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้นำชุมชน และประชาชน โดยให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางในการแก้ไขปัญหาการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ให้เกิดเป็นผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม
จากเมื่อก่อนนะคะ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยปัญหาของสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ยังมีเยอะค่ะ เพราะว่าชาวบ้านไม่มีความรู้ พอได้ความรู้จากทางกอรมนของแล้วก็เจ้าหน้าที่ศุลกากรที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ ก็ได้ความรู้หลายอย่างค่ะ อย่างเช่นว่า สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ทางปัญญา มีอะไรบ้าง แล้วก็อะไรที่ถูกหรือผิด กรณีที่แบบว่าถ้าเป็นผู้จำหน่าย แล้วเจ้าหน้าที่ศุลกากรและเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถจับกุมหลังจากที่ได้ความรู้จากศุลกากรเกี่ยวกับสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็พบปัญหาตรงนี้น้อยลงแล้วค่ะ
นับเป็นภาพแห่งความประทับใจของการบูรณาการความร่วมมือในการขับเคลื่อนให้ทุกโครงการเกิดขึ้น และเกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจน ได้เห็นถึงความสุข ซึ่งทุกๆรอยยิ้มคือรางวัลและพลังอันยิ่งใหญ่ให้แก่ทุกๆหน่วยงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกอรมน.จังหวัดสระแก้ว ในการที่จะเดินหน้าบูรณาการเชื่อมประสานความร่วมมือ เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนนำไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่งให้กับประเทศไทย สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของจังหวัดสระแก้วที่ว่า เมืองชายแดนแห่งความสุขและมั่นคง ถิ่นเกษตรปลอดภัย แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศและอารยธรรมโบราณ เขตเศรษฐกิจพิเศษสระแก้ว มั่นคง ยั่งยืน กอ.รมน.เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอ.รมน. www.isoc.go.th รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน 1374